เอส เอ็ม เอ็ม ที วี Sports and Variety สดจริงลีกภูมิภาคขอนำเสนอ ราชันมังกร ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ทีมในลีกดิวิชั่นหนึ่งที่ขณะนี้ลงเตะไปแล้วทั้งสิ้น สิบสาม นัด ชนะ เก้า เสมอ สี่ ยังไม่เคยแพ้ใคร เก็บได้ สามสิบเอ็ด คะแนน รั้งจ่าฝูงของตารางลีกดิวิชั่นหนึ่ง โดยแบ่งเป็นผลงานในการเล่นเป็นเจ้าบ้านนั้น หก เกม ชนะ สาม เสมอ สาม ยิงได้ เจ็ด ประตู เสีย หก ประตู ส่วนผลงานในการเล่นเป็นทีมเยือนนั้น เจ็ด เกม ชนะ หก เสมอ หนึ่ง ยิงได้ ยี่สิบเจ็ด เสีย หก ประตู ซึ่งฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของราชบุรีนั้น ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ถล่มประตูคู่แข่งไปถึง สิบแปด ประตู และเสียประตูเพียงแค่ สี่ ประตูเท่านั้น ราชบุรีเป็นทีมที่มาแรงแห่งปี โดยเลื่อนชั้นด้วยการเป็นแชมป์ลีกดิวิชั่นสอง ผงาดเข้ามาเล่นในลีกดิวิชั่นหนึ่งอย่างภาคภูมิ และในฤดูกาล สองพันสิบสอง นี้ ได้เสริมตัวผู้เล่นแบบจัดหนักจัดเต็ม จากแคมป์บุรีรัมย์กว่าครึ่งทีม ทำให้ผลงานในลีกดิวิชั่นหนึ่งที่ผ่านมาแล้ว สิบสาม นัด รั้งอันดับจ่าฝูงแต่เพียงผู้เดียว ด้วยการมีหัวเรือใหญ่อย่างเสี่ยฟุก ธนวัฒน์นิติกาญจนา ผู้จัดการหนุ่มไฟแรง สรอัตกลิ่นประทุม ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ที่ลงมาดูทีมด้วยตนเอง ทั้งเรื่องงบประมาณและสวัสดิการต่างๆ ทำให้ทีมราชบุรีแข็งแกร่งอย่างเห็นได้ชัด และสปอนเซอร์ที่เข้ามาให้การสนับสนุนอย่างกลุ่มมิตรผล ด้วยทุนสนับสนุนรายปี ปีละ สิบ ล้านบาท เพื่อช่วยพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรในวงการฟุตบอลไทย ให้ก้าวสู่การแข่งขันในระดับประเทศ จึงได้เพิ่มชื่อเข้าไปในปีนี้ว่า ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ด้านขุมกำลังนักเตะที่ค่อนข้างลงตัว ที่มีให้โค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลกุนซือใหญ่ของทีม ให้เลือกใช้อย่างสนุกนึก อย่างดักกลาสคาโดโซ หัวหอกชาวบราซิล ที่ซันโวไปแล้วหกตุง ตอนนี้ต้องเช็คความฟิตก่อน เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อด้านหลัง อาตพงษ์หนูพรม หัวหอกที่ซันโวประตูไปแล้วหกประตูเช่นกัน วันเดอร์หลุยมิดฟิลด์ชาวบราซิล ที่ขณะนี้ซัดไปแล้วสี่ประตู ชาคิดระวันประโคนสี่ประตู สมรักรัศมีสี่ประตู ชุติพลทองแท้สามประตู ที่กล่าวมาทั้งหมดการันตีได้ว่าซุ้มมือปืนราชบุรีนั้นมีตัวเลือกให้ใช้หลากหลายเลยทีเดียว โดยโค้ชเจี๊ยบยังได้บอกกับทางทีมงาน เอส เอ็ม เอ็ม ที วี ว่ากับชัยนาทนั้นเราได้เจอกันอยู่บ่อยครั้ง พอรู้ทางกันบ้าง โดยทีมราชบุรีเองยังหวังถ้วยนี้อยู่ แต่ถึงอย่างไรก็ตามทีมราชบุรียังต้องลุ้นแมตช์ต่อแมตช์ทั้งบอลถ้วยและในลีก ยังไม่มั่นใจอะไรมากนัก ถึงแม้จะนำไปจากฝูงก็ตาม และเลกที่สองนั้นจะมีการเสริมตัวผู้เล่นจากไทยลีกทั้งตำแหน่งกองหน้ากองกลางและกองหลังอย่างแน่นอน เพื่อแก้ปัญหาช่วงท้ายฤดูกาลที่นักเตะบาดเจ็บเยอะ ที่ไล่มาข้างต้นนี้ เพราะในวันเสาร์นี้ ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ทีมในลีกดิวิชั่นหนึ่งจะต้องลงทำศึกโตโยต้าลีกคัพรอบ หกสิบสี่ ทีมบอลถ้วยอีกรายการหนึ่งของเมืองไทย ที่มีเงินเดิมพันแชมป์ถึง ห้า ล้านบาท จะเปิดบ้านพบกับทีมจากศึกสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีก อย่างนกใหญ่พิฆาตชัยนาท เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบสาม ของตาราง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี จะถ่ายทอดสดให้ชมกันตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ถึงแม้จะเล่นลีกที่ต่างกันเกรดนักเตะของราชบุรีนั้นเรียกได้ว่าเตรียมพร้อมที่จะก้าวขึ้นไปเล่นในลีกสูงสุดของประเทศเช่นกัน จึงถือว่าคู่นี้เป็นบอลถูกคู่จริงๆ บรรดาเซียนจากสำนักต่างๆ ยกให้บอลคู่นี้เป็นเกมที่จะเป็นเกมที่สุดมันอีกเกมหนึ่งเช่นกัน พรุ่งนี้มาติดตามความพร้อมของทีมชัยนาท เอฟ ซี กันครับ
มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง